เอามาทุกอย่างยกเว้นของที่จะใช้ ตามสูตรเป๊ะ
ตอนแรกยังไม่ใส่เราเมื่อกี้ผมเยี่ยวไปใส่เลย
อือ
แม่นตลอด
สวย
นายเองแล้วไม่ใช่
ไปสาย
เอ้าเหรอ
ไม่อยู่แล้วมั้ง แต่เบาวะ
ไม่เบาอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
วิ่งย้อนเหรอ
ย้อนเปล่า
สวนอีกทีนึง
ไปแล้ว ปลาตัวแรกกู ตัวแรกลากไว้แวะยาวๆนะครับกล้องมันตัดพอดีด้วยเลยไม่เห็นนะครับก็ ฝากผลงานไว้ให้ดูต่างหน้าเบ็ดเบอร์8นะครับให้ดูต่างหน้า เบ็ดเบอร์8เป็นแบบนี้เลยเบอร์8ด้วยเรียบร้อยไปแล้วปลากูไปแล้ว อุ้ยรอมาตั้งนาน เจ็บใจ อยู่ไหมพี่
อยู่
อยู่นะอยู่นะ
โอ๊ย
หลุดเหรอ
ไอ้ปึ๊กเลยเว้ย
หลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุด สวน
ปั่นไว้พี่ปั่นไว้ก่อนปั่นไว้ก่อน
เฮ้ยวิ่งสวนเว้ย โอ้โหดูว่าตัวใหญ่โอ้โห
โอ้โห ตัว <laughs> ยกเถอะยกเถอะ
เออ
เฮ้ยไม่ต้องไปแล้วกูได้แล้ว ไม่ต้องตกหรอกโอ้รอสวิงด้วย
ไม่เป็นไรครับ
ในที่สุดเราก็ มีปลาที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นแพสักทีนะครับก็เป็นปลา ชะโดอุ้ยลุ้นนะครับก็ชะโดเราเอา
เดี๋ยวดู
อกไก่ตีไว้นะครับสองคันสองฝั่งฝั่งละคัน ในที่สุดเราก็มี นะคาดว่าตัวนี้น่าจะเป็นกับข้าวเย็นนี้ด้วยแหละนะครับก็โอเครอดแห้วไปแล้วครับสำหรับงานชะโดนะครับผม สดกว่านี้ไม่มีแล้วนะขึ้นมาจากน้ำไม่ถึง5 นาทีแปรรูปเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเย็นนี้จะได้มีกับแกล้มกันเพราะว่าตอนนี้ขาดแคลนกับแกล้มมากเลย <laughs> เดี๋ยว แปรรูปก่อนนะครับอาหารเรามาแล้วมื้อเย็น เดี๋ยวมาดูกันว่าเย็นนี้จะมีอะไรมาให้เรากินเพิ่มอีกเปล่า ทีมงานเราออกไปตกปลาแล้วนะครับตอนนี้ เหยียบปลอมครับผม
อุ้ย อย่างเปรี้ยวเลย
สำเร็จ
มาแล้ว
ตัวแรก โอ้โหโลกซะเย็นเลย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ปลาอะไรคะ
มาแล้วจ้า
มาแล้ว มาแล้ว
ปลาอะไรอ่ะ
กาดำ
อู้
กาดำเขาแหลมไซส์ไม่ใหญ่ประมาณ3 โลนะครับก็ แล้วก็กินแล้วก็มุดตอนะก่อนจะออกนะครับเมื่อกี้ก็ลูดสายลูดกึดๆอยู่ อ่ะ หลังจากที่หลุดขาดไปซะหลายตัววันนี้นะครับก็มาละตัวแรกนะครับไซส์ประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูก่อน ปลดเปรกกันดีกว่าอันตราย
อุ้ยเขาปากเหมือนไอ้นี่เลย
เอาอันนั้นดิเอาทีมดิ
อุ้ย
ว้า
ว้า
ว ถึงแล้วนะครับเขาแหลมสุดยอด สวัสดีเช้าวันที่2นะครับก็ ตื่นเช้ามา วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับอากาศเย็นด้วยนะครับก็ วันนี้เดี๋ยวทีมงานก็จะออกไปตีเหยื่อปลอมกัน2ลำ4ท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จริงจังกับงานหน้าดินเลย นะครับเพราะว่าเมื่อวานก็ตีถม เหยื่อประมาณนึงละเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ปลาหน้าดินจะเป็นไงบ้างแล้วก็เมื่อคืน ดักกุ้งลูกกุ้งเอาไว้ตกปลาหมอบัตเตอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปชมกัน มุ้งดักนี่เป็นของที่แพรนะครับก็ดูสภาพไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ก็เอามา ดัดแปลง นะครับเนี่ยมันเป็นเหมือนปลาฉลาดนะเข้าไปเราดักกุ้งนะถ้ากุ้งน่าจะเข้าปลาฉลาดก็คงเข้านะครับแน่นอนครับปลาฉลาดบุฟเฟ่กับกุ้ง <laughs> หมดแล้วเหยื่อกูไม่เหลือแล้วเหยื่อ <laughs> อ่ะได้อยู่ได้อยู่ ปลาอะไรวะตกลง ปลาฉลาด เนี่ยกุ้งได้อยู่เนี่ยเอามาเล่นไป เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ปลาสักครึ่งโลก็ยังดี
โอ้โห
ตะกับ โหถ้ากลับตะกับ
อุ้ยไซส์สวยไซส์สวย
ไซส์นี้ ไซส์นี้นี่ถ้าได้
ไซส์รับแขก
โอ้โห
ไส้เดือนนี่แจ๋วเลยอ่ะ
ไซส์ใหญ่เลยตะกับเขื่อน นี่ของแท้ต้องไซส์นี้ตะกับเขื่อน โอ้โหเฝ้ากันนานมากนะครับนี่กินกุ้งฝอยอะเนี่ย
ใช่ใช่ออกคล้ายๆกุ้งเออ
กุ้งฝอย
ไม่ถ้ามีไส้เดือนน่าจะกินดีกว่านี้นะ
ใช่ดิ <sighs> นึกว่าหมอบัตเตอร์ เรามีเป้าอยู่ที่บัตเตอร์ไว้นะ
มีนะมีนะ
ได้ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้เสียวอยู่ ปากกาแน่กินอย่างเงี้ยนะ
น่าจะใช่
กินปื้ดเดียว เอาคันนี้มาด้วยไหมนะสายหย่อนมาเลยเนี่ย
โอ้
ถึงแล้วจ้าเขาถึงหน่อยปลาอะไรวะ
เจ้าวิ่งอยู่ไหน
อุ้ยบัตเตอร์เธอบัตเตอร์มา บัตเตอร์หนูมาแล้วบัตเตอร์หนู
มาแล้วนะครับผลงานและต้น
ว้าว
รอ
บัตเตอร์มาแล้ว เมียฉันต้องได้กินบัตเตอร์ บัตเตอร์เว้
อุ้ยหลุด
ยดูดิ
<laughs>
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ยตัวเบลอเลย
ไอ้นี่แหละที่จะพาเธอมากินน่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ชีวิตป้า
เฝ้ามาวัน
ได้จนได้
กับคืนนึงนะครับหมาบัตเตอร์นี่
โถ ใส
สายสวยนะ
ยอด
ถือว่ามาตรฐานนะกับปลาเขื่อนนะต้องไซส์ประมาณนี้นะหมอบัตเตอร์
ยอดครับผม
ในที่สุดเธอก็จะได้กินบัตเตอร์แล้ว กว่าจะหาให้จนได้ สุดยอด กินเลยหนูกินเลยหนูกินปกติ เราไม่ได้เราลืมซื้อกาแฟกระป๋องไว้กันที่หนึ่ง
เออ
โอ้
นี่ปลาช่อนแดดเดียว
ร้อน
พี่ทำเองหนู ปลาช่อนที่น้าอุ้มเขาไปตกกันมาน้าอุ้มน้าชา เป็นไงครับปลาช่อนเขื่อน
อื มอร่อย
รสชาติไม่เหมือนปลาช่อนบ้านเรานะ เหมือนไหม
เหรอ มันก็อร่อยอ่ะ
ไม่น่าเหมือน อร่อยอร่อยรู้ว่าอร่อยอย่างเดียวคือจบ
แต่ต้องนอนพื้นบ้างนะ
อืมอร่อย
อ่ะพอชิมนี่ก่อนชิมนี่พี่ก่อนนี่ผมจะเสนอเลยเดี๋ยวภารกิจไม่ complete
เมื่อคืนนอนเปรย์อะ
บัตเตอร์ชูชีครับผม
ตอนเช้ามืด
หนาว
เออเปอุ้มแม่งบางลมแม่งพัด
เป็นปลาที่มีเฉพาะที่เขื่อนลำเขื่อนเท่านั้นนะ
หนาวข้างหลังเว้ย
เออ
ชิมหน่อยเป็นไงเนื้อเป็นไงบ้างชิมแต่เนื้อก่อนดิ
ต้องเอาผ้านวมนั้นไปปู
เอา
ชิมแต่เนื้อก่อนดิ
อีกชั้นหนึ่ง
เนื้อเหรอ
เออนี่แต่
เอา
เออเออแล้ว
เนื้อปลาก่อน
ผ้าเนี่ยนอน
แบบผ้า
โอ้เป็นไง
มันหนึบๆอ่ะนุ่ม
เนิบๆเหมือนปลานิลไหม ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือน
คนละอย่างใช่ไหม เป็นไงลองวิเคราะห์วิจารณ์หน่อยนี่
อร่อย
โอ้โหอร่อย ยอดเลย ภารกิจ complete นะ เมียฉันต้องได้กินหมอบัตเตอร์ <laughs> ทำไมเรื่องหมอบัตเตอร์เพราะเขาไม่เคยกินอีกอย่างนึงคือน่าจะตกง่ายสุดทุยที่ไหนได้ <laughs> ไม่ง่ายนะครับผม ดึงแล้วด้วยกลัวขาด
ถือลัง มันหลบแดดก่อน รอเลย ไปนะ
ลาก ยาวๆเลยโอ้โห
ไงคะ
แย่งไม่เอาเชือกม้วนไว้ข้างใน
ระวังหลังคานะต้น
แย่งไม่เอาเชือกม้วนไว้ข้างในอ่ะแล้วค่อยใส่
มันยังไม่ลงนี่
ปล่อยให้มันดิ้นออกมาเอง เอาหลุดแล้ว
อุ้ยพ่อ อุ้ยพ่อ
หลุดไหม
ไม่ใช่ปลานะ
ไม่มันหลุดมามันดิ้นออกมาเองแล้ว
ใช่มันก็ออกเองอ่ะเพราะเบ็ดตัวเดียวอ่ะ
ไอ้หนูตามพี่มาลูก ไหวเปล่า
หนูถ่ายอยู่ตัวก็เอาปลามาสิ
ตากล้องกลัวแดดอีกกู มาไอ้มาเก็บสายนี้ให้หน่อยเร็วสายพลาดแล้วเร็วเร็ว เร็วมาเก็บสายช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ยกมาเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อ ไม่เท่าไหร่
ต้นไง
เกือบจะไม่รอด
อุ้ยสุดยอดเลย 2 กว่า
อุ้ยดูฟันมันน่ากลัวว่ะ
3
เป็นไงนะต้น
สุดยอด
ติดต่อสองทีครับ
ติดต่อใช่กว่าจะล้างนะ
ใส่
ต้องใจเย็นกับมันนะสุดยอดเลย ใช้นี้
ฟันน่า
ไม่ได้เลย
ประมาณ3 กว่า
นะ ช่างไหม
กินคันหมานกูอีกแล้ว
พันโบราณด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ลองชั่งไหม
คันนี้ตั้งแต่ปี35ชุดนี้ ชุดแข่ง กินคันหมาน ลำบม ผสมรสดีได้ผลแล้วนะครับในที่สุดเราก็เจอแล้ว ของดีเขาแหลมนะครับปากกา <laughs> ตากล้องตกใจ
ตรงไหนอ่ะ
ประมาณ3 โลกว่าน่าจะได้นะเดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับก็เป็นไง
กลางเลยเหรอ
ก็จริงๆมันถึงเวลากลับแล้วนะ11 โมงเราต้องเก็บของกลับเพราะนัดเรือไปเที่ยงนะครับก็มาปิดทริปให้นะครับเพราะว่าเป็นทริปที่ยากมากนะทริปนี้สุดๆเลยเพราะว่า อากาศไม่ดีนะครับแล้วก็เช็คข่าวดูแล้วแพอื่นก็ไม่ได้ตัวด้วยนะครับแต่ว่าในที่สุดเราก็สามารถเอาตัวรอดได้ นะกับปากกาตัวที่2ของทริปนี้ นะครับสายสวยเลย ลากลอกลั่นๆเลยทีเดียวไป มาดูผลงานรวมหน่อยทริปนี้นะครับ บรรยากาศดีมากกับ3 วัน 2 คืน ว่าเป็นไงผลงานโอ้โห ได้ปากกา2 หน่วยนะในวันที่หาปลายากๆมากๆนะครับ กับชาโดป๊อกนี่ออกไปตีเหยื่อปลอมกันมานะตีเหยื่อปลอมกัน นะครับผม